มันฝรั่งนะคะ สายพันธุ์ใหม่เนาะเป็นสีแดงนะคะ เนี่ย เป็นสีแดง อันนี้ อันนี้แดงเข้ม อันนี้แดงปานกลางนะคะ อันนี้คือสายพันธุ์ปกติเนาะอืม เดี๋ยวซื้อไปสักอันหนึ่ง เอาสีแดงเข้มดีกว่า ร้านนี้ผักเยอะค่ะเดี๋ยวค่ะ อันนี้ก็สีแดงนะ แต่อันนี้เป็นหัวกลมนะ อันถุงเมื่อกี้คือจะเป็นหัวยาวๆรีๆเนาะอืม นั่นนะคะ พันหัวกลมสีปกตินะคะ